ล้อหน้าอกเพื่อออกมาหนึ่งสองสามไป หกแล้วก็เวฟเจ็ดชิดแปดมือยังค้างอยู่มือยังค้างอยู่โอเค
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับผมเชิญครับ ออกมาหนึ่งคนทำได้ก็ให้หนึ่งคะแนน ถ้ากลุ่มสองยังแพ้ยังชนะอีก กลุ่มหนึ่งแพ้ไปเลยนะ เพราะมันตามก็ทันแล้วสี่หนึ่ง
ก็เป็นโจรไง ไม่ใช่ล็อกบ้านไง
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายสถาพรโพหวี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนนักศึกษา รู้สึกสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ใต้ฝ่าพระบาท เสด็จเป็นองค์ประธาน ทรงเปิดชมรม TO BE NUMBER ONE และเปิดศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ในวันนี้
ก็ดีใจที่พวกเราได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาคุยกัน ขอให้ทุกคนอย่างที่ว่าเมื่อมีโอกาสเราต้องพัฒนาตัวเอง อย่างน้อยก็ศึกษาหาความรู้เปิดหูเปิดตาใช่ไหมเปิดใจรับว่าในโลกนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เขาคิดยังไงเขาทำอะไรกันบ้างในโลกนี้ ถ้าถือเราไม่สนใจเลย เราก็จะเสียเปรียบเขา เมื่อเรารู้เยอะเราก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่าคนอื่น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ทำอะไรก็มีสติลองฉุกคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรเรากำลังทำอะไรอยู่ให้เรารู้ ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี to be number one To be number one.